ข้าวเหนียวนะคะ ที่เฮาแช่ไว้อัน6ชั่วโมงเนาะ แล้วมันก็สิมานึ่ง 6 hour later นี่ เอาใส่ จักสิว่าจั่งใดนะพี่น้องจ้าต้องบอกเขาก็ได้ ถ้าบอกวิธีนึ่งซะแหน่เพิ่นว่า หมู่นะ ก็เดี๋ยวไปบอกเพิ่นอีกทีหนึ่งนะ นึ่งข้าวเหนียวยังไงให้นิ่มทั้งวันเนาะจ้ะ ก็สินิ่มเบิดมื้อเลยล่ะพี่น้องจ้า อ่ะ เสียดายเนาะพี่น้องคนออกมันหมดก่อน คนออกให้เบิดกันนะ นี่ล่ะค่ะ sticky rice นะจ๊ะ แล้วมาใส่ซึ่งได้จานหนึ่งมื้อนี้ หม้อหนึ่งนางแมวมันไหม <laughs> ติดที่อยู่หลาย โอ้ยหม้อใหม่ หวดก็ไหม้ แล้วแม่ก็สิล้างก่อนสักหน่อย จะคอยเอาให้มันสะเด็ดน้ำกัน เนี่ยค่ะ ซึ่งนางแมวสิเป็นประมาณนี้เนาะหม้อ ซึ่งต่างแดนเนาะจ้ะเนาะ เนี่ย ใส่ผ้าขาวบางเลยจ้ะ แล้วแม่ก็ใส่ผ้าขาวบางเลย นี่ละจ้ะแล้วก็สิปิดลงไป ปิดลงไปเลยค่ะ นี่แหละ เอาเอียงมาเสียบนะ <coughs> ผ้าขาวบางนี่ก็ใส่หลายรอบแล้วล่ะ ไปนึ่งกันเลยจ้า เนี่ยหม้อก็ได้นะจ๊ะ ขังลงไป ให้เห็นมาเนาะพี่น้องจ้า นี่ล่ะ กระทนทนเบิ่งไปก่อนเด้อจ้าคั่วหงหกนี่ ก็อย่าว่ากันเนาะพี่น้องจ้าเนาะเดี๋ยวมาจุดไฟกันเด้อ เอาฝาปิดนะจ๊ะ ฝาปิดไว้นะจ๊ะ ฝาหม้อกะจนคัดบ่ออกเลยพี่น้องจ้า นะคะเราก็มารอ ให้มันสุกนะคะเรามาเบิ่งเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้องจ๋า แต่ว่าที่สำคัญนะจ๊ะเวลานึ่งข้าวเหนียวเนี่ยสิให้มันนิ่มทั้งมื้อเนี่ยเราจะต้องเฮ็ดแบบใดนะจ๊ะเนาะนี่ค่ะน้ำเข้ามาเนี่ย อันเอาออกกับบ่เบิด น้ำเข้ามา บ้านนางแมวว่าน้ำเข้ามาเนาะน้ำแช่ น้ำแช่เขาน้ำแช่เขาแช่ข้าวน้ำแช่ข้าวพูดปัญหาบอกภาษาไทย โอ้ยน้องพี่น้องจ๋ากับทุลักทุเลเห็นบ่ ลูกชายข่อยแล้วกินแล้วแล้วก็เอามา กองไว้เนาะ ชายน้อยชายน้อย เดี๋ยวแม่จะเก็บที่หลัง นะจ๊ะน้ำ ซาวข้าวนะจ๊ะเฮาเก็บไว้อย่าใส่หลายจ้ะพี่น้องจ้ะ สักประมาณ3ช้อน4ช้อนนะคะเฮามาเบิ่งตอนที่นางแมวเฮ็ดมาเฮ็ดแบบใดนะจ๊ะตอนเฮารอให้เขาสุกสักก่อนแป๊บนึงนะจ๊ะเนาะแล้วเฮามาเบิ่งตอนนะจ๊ะเนาะ มาจ้ะเฮาก็มาเบิ่งนะจ๊ะว่ามันสุกเนี่ย สุกหรือยัง ประมาณ20นาทีเด้อจ้ะนางแมวหนึ่งนี่20 minutes จ้ะ20 minutes 20 minutes โอ้ยเว้านะ เพิ่นหัดบอกภาษาอังกฤษนะ เดี๋ยว ไม่คนคนคนน่ะ เนี่ยจ้ะ นั่นมันสุกเลยเห็นบ่ ปกตินางแมวสิใส่หวดบ้านเฮาเนาะค่ะอันนี้เพื่อนเพิ่นบ่มีอัน เพิ่นบ่มีหวดเนาะนางแมวก็ใส่แบบเพิ่นมีอันนี้นะเพิ่นว่า เพิ่นมีซึ่งแบบนี้เนาะ นี่ล่ะ แล้วก็ เดี๋ยวนางแมวติดเตรียมไว้นั่นที่ว่านางแมวเอาน้ำเข้ามา น้ำซาวข้าวนี่เนาะจ้ะไว้นะ นางแมวก็สิเอามาโห้ย เอามันราดลงไปในนี้เลยล่ะจ้ะ นะ ราดลงไปเลยจ้ะ มันสิเฮ็ดให้ข้าวเฮานิ่มทั้งมื้อเลยค่ะเบิดมื้อเลย นะจ๊ะ มื้อนี้ก็นางแมวสิไปทะเลเด้อจ้ะ ก็เลยบ่ได้ขึ้นไลฟ์สดนะคะก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะจ้ะเนาะอาจสิขึ้นตอนแลงเด้อจ้ะ ตอนแลงอัน กลับมาจากทะเลพุ่นล่ะค่ะคันบ่เมื่อยหลายเนาะคันเมื่อยหลายก็มันเฮาก็คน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 จ้ะคนให้มันทั่วเลย คนให้ทั่วเลยจ้ะ คนให้มันทั่วเลย เนาะจ้ะ มันจะเฮ็ดให้ข้าวเฮานี่นิ่มเบิดมื้อเลยพี่น้อง นิ่มทั้งวันนะคะนิ่มทั้งวันเนาะ มันก็จะนิ่มอยู่เบิดมื้อนั่นนะ บ่ต้องย่านว่ามันแฉะเด้อจ้ะบ่แฉะบ่แฉะ บ่แฉะแน่นอนจ้ะสูตรนี้ เน่มเบิดมื้อ เนาะจ้ะ น้องแม่เอานี่กลับเอาเลย นี่ นะจ๊ะ แล้วเข้ามาอีกมันทับเธอไปเธอไป นี่ล่ะค่ะ เขาก็สินึ่งต่อไปอีกจัก10 นาทีเนาะจ้ะเนาะ ติดติดติด ถ้าข้าวเหนียวนะแต่บ่ติดคือจักสิว่าจังไดเนาะ ประมาณครึ่งแก้วนะจ๊ะเนาะอันเนี่ย แล้วแม่ก็สินึ่งต่อไปอีกนะจ๊ะจัก10 นาทีเนาะ10 นาที10 นาทีนะคะแล้วเราก็จึงมาใส่กล่องเนาะจ้ะ เป็นจังไดคะเอามาเบิ่งกันเนาะพี่น้องจ้ะ แล้วน้องแม่สิ เอาออกไปใส่กล่องเนาะ เอาออกมาเลยจ้ะ ง่ายๆเลยเนี่ยหยิบออกมาง่ายๆเลย จ้ะ จ้า แล้วก็สิใส่ คนสักก่อนนะคะให้ควันมันออก เราก็เอาใส่กล่องเนาะ เนี่ยค่ะสติ๊กเกอร์ไรนะคะเราก็ได้ข้าวเหนียวเรียบร้อย เป็นอันเรียบร้อยนะจ๊ะเนาะ แล้วจะกระเช้าใส่กล่องเลยจ้ะ นิ่มค่ะพี่น้องจ้ะนิ่มค่ะนะ บ่มีแฉะจ้ะบ่แฉะเลยล่ะ แต่มันสินิ่มเบิดมื้อนะ ข้าวเหนียวนะจ๊ะ สติ๊กเกอร์ไรนี่ข้าวเหนียวบ่ติดมือบ่แม่นข้าวเหนียวเด้อพี่น้องจ๊ะ เนี่ยมันจะเป็นอหย่างที่แบบว่า ลูกอีสานปั้นข้าวเหนียวนะจ๊ะ แซ่บ เด้อจ้ะเด้อ เป็นอันเสร็จสิ้นจ้ะ กับ อันเนี้ย ออกซะก่อนนะคะแบ็คกราวด์บ่ค่อยงามนะคะแต่ว่ารสชาติ นี่เห็นไหมพี่น้องจ๋า มันก็สินิ่มนะ บ่แฉะเด้อ บ้านเฮาเนาะกินข้าวโรยเกลือเพิ่นว่า แม่นบ่ผู้เฒ่าว่า กระติบข้าว นะกล่องข้าวกล่องนี่นะ แม่นางแมวเนี่ย บ่แม่นว่าบ่ล้างนะจ๊ะพี่น้องจ๋านางแมวก็ล้างเนาะเพราะว่ามัน10ปีแล้วเนี่ย10ปีแล้วเพราะว่าแม่เพิ่นซื้อให้เป็นอันนี้เนาะแล้วนึ่งข้าวให้เต็มติ๊บ สะพายมา ขึ้นเครื่องน่ะนางแมวสะพายติ๊บข้าวกล่องนี่น่ะคิดเบิ่งน่ะ10ปีแล้วจ้ะกล่องนี่น่ะแต่บ่ถิ่มนะมรดกโกกาน นะจ๊ะอย่างเสร็จสิ้นแล้วจ้าถ้ามาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะจ้ะ กด Subscribe นางแมวในเด้อค่ะเด้อเด้อเด้อก็ขอบคุณหลายๆจ้ะพ้อกันนะคะมื้อนี้นางแมวจะไปทะเลก็เลยมาฝากเล็กๆน้อยๆไว้เนาะจ้ะเนาะขอบคุณหลายๆจ้าบ๊ายบาย